ตัวนี้ใช่ไหม ทุกคนอยากได้ตัวนี้กันเหรอ ถ้าปักตัวนี้จะมากันใช่ไหม สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ปักปัก โอเค เดี๋ยวไป คือตอนนี้ล่ามีตัวนี้แค่หลอดเดียว ล่าต้องไปหามาเพิ่มก่อนนะล่าถึงจะปักได้ อืม สวัสดีค่ะ ทุกคนทานข้าวกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ตัวนี้น่าจะประมาณร้อยกว่าบาท ร้อยสี่สิบห้าบาทนี่แหละค่ะ ตัวนี้ล่าใช้หมดไปสองหลอดละ ใช้ดีมาก แต่ว่ามัน ตัวนี้มันนำเข้าอ่ะ ถ้าซื้อต้องซื้อแบบเยอะๆเลยอ่ะ คือถ้าซื้อตัวนี้มาขายทุกคนจะเอาใช่ไหม ตัดผมทรงอะไร ยังไม่ได้ตัดเลย เนี่ยแห้งแตกปลายอยู่เนี่ย แล้วก็ยังไม่ได้ไปทำสีผมเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เอ่อ ลดน้ำหนักยัง ตอนนี้ก็พยายามควบคุมอาหารค่ะ แล้วก็พยายามออกกำลังกาย แต่ว่ามัน มันก็ยังไม่ได้ลงมากค่ะ ด้วยความที่ว่าล่าเป็นคนเจ้าเนื้อแล้วตัวอ้วนด้วยแหละค่ะ ตัวนี้มันใช้กับผิวกายนะคะ ไม่ได้ใช้กับผิวหน้า ลิปบำรุงปากเหรอคะ ไม่ ตัวนี้บำรุงนิ้วมือค่ะ ไอ้นี่ตัวนี้บำรุงมือ ทำให้มือนุ่ม แพ็กเกจจิ้งก็น่ารักมากเลย เป็นมิกกี้เมาส์อ่ะ อันนี้พกพาไปได้ทุกที่เลย ทุกคนเขามีตัวนี้มานำเสนอเลยแหละ มันน่ารักมาก เขาเพิ่งได้มา ทะดำ น่ารักไหมอ่ะ คือมันติดแบบ มันเล่นได้สนุกมากเลยอ่ะ คือมันแบบ มันเปลี่ยนรูปได้ตลอดอ่ะ เนี่ย แล้วก็มีมิกกี้เมาส์ด้วย คือมันมาพร้อมกันอะกับตัวเนี้ย คือซื้อกันมาเป็นเซตอะ น่ารักไหม แล้วมันใช้งานได้จริงนะ คือมันเป็นกระเป๋าใบเล็กๆเลยอะ เนี่ย ล่าก็ใส่ของของล่าอยู่เนี่ย คือมันมาเป็นแบบเซตคู่กันนะทุกคน ถ้าเป็นตัวสีฟ้าก็จะเป็นรสมิ้นท์ก็จะเป็นกระเป๋าสีฟ้าเขียวมิ้นท์อะ แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยมันก็จะมาคู่กันอะ แต่ว่าดอกไม้นี่ซื้อแยกต่างหากนะ น่ารักไหม ถ้าเอามา ถ้าเอาแบบเนี้ยเข้ามาเป็นเซตจะชอบไหมอะ ลองขายหมู่อื่น หมู่ เดี๋ยวนะ หมู่อื่นคือ ลองขายหมู่อื่น หมู่อื่นคืออะไรอะ ตามไม่ทันอะ มันเร็วมากเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปักตะกร้าได้ไหมอะ เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะ หมวดหมู่อื่นค่ะ อ๋อ หมวดหมู่อื่น รอสีผมสีน้ำตาลคาราเมล เออ น่าจะประมาณแบบ หลังวันเกิดก็ว่าเดี๋ยวไปทำสีผมค่ะ กระเป๋าเหรอ ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหรอคะ อันนี้เป็นเจ้าหญิง แล้วก็อันนี้มิกกี้เมาส์ น่ารักไหม แต่ว่าล่าทำไอ้ตัวหนึ่งหายอะ แต่ว่ามันแบบติดแล้วก็เปลี่ยนแบบตำแหน่งได้ รอตัวนี้เหรอ ล่าต้องเอาตัวนี้มาขายเราใช่ไหมอะที่ทุกคนถามหา เกิดเดือนหน้าค่ะ เกิดวันที่สิบสองค่ะ อันนี้เหรอคะ อันนี้เป็นสินค้าของมารินดาค่ะ ของแบรนด์มารินดา เป็นโลชั่น sunscreen แล้วก็ตัวนี้เป็นโลชั่นกันแดดค่ะ ซึมซาบเร็วมาก แล้วก็ตัวนี้ก็คือกลิ่นหอมมาก ตัวนี้จะมีกลิ่นเหมือนดอกซากุระ อะไรนะ ขายกระเป๋าโกโก้เหรอ อยากได้กระเป๋าใบนี้เหรอ มันลองใช้ดูยัง อ๋อ ตัวนี้เหรอ นี่ไง ตัวนี้ก็คือตัวนี้ อันเดียวกัน อันนี้คือขนาด แปดสิบ กรัมนะ ราคาปกติอ่ะ อ่า มัน ไอ้นี่มันพูดราคาไม่ได้เนอะ ตัวเนี้ย อ่ะ ให้ดูว่าใช้ยัง เมื่อกี้ทาไปแล้วรอบหนึ่งนะ แต่ต้องทาอีกรอบหนึ่งก็ได้ ใช้แค่นี้เอง เนี่ย เนื้อมันจะเป็น อันนี้บีบจริงๆนะ อ่ะ ให้ดูว่าบีบออกมาจากหลอดจริงอ่ะ เนี่ย มันจะเป็นสีแบบเนี้ย แล้วมันก็คือแห้งเร็วมาก แล้วก็ไม่ติด คือมันไม่เหนียวเหนอะหนะ อ่ะ ให้ดูว่าเหนียวไหม มันไม่เหนียว เกิดวันเดียวกันเลย คุณเรนโบว์ อายแชโดว์ยี่สิบเองเหรอในแอปส้ม อืม พูดแอปได้เหรอ ขอโทษค่ะ กล้องมัวขอโทษด้วยนะ เดี๋ยววันหลังไปแก้กล้องใหม่ จอมัวมาก คือเช็คแล้วแต่ว่าด้วยแสงไฟด้วยค่ะ แสงไฟห้องล่ามเป็นแสงไฟที่จ้าด้วย แล้วก็เกิดปีสี่ศูนย์หรอ ปี ปีสามเก้าค่ะ คือในห้องมันมีแสงไฟที่จ้ามาก แล้วก็ เอ่อ กล้องล่าก็ไม่ดีด้วยแหละ เออ เช็ดหลายรอบแล้วมันไม่ได้อะ ขอโทษนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลองไปแก้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ปีสามเก้าเหมือนกันเลย ค่ะ น่าจะขายพวกกระเป๋า อันนี้หรอ ถ้าขายอันนี้มันจะได้อันนี้คู่กันเลยนะ มันมาเป็นเซตนะ อยากได้นี้หรอ คาร่าต้องใช้ไฟกลมๆ อืม มันไม่ใช่ห้องล่าเนี่ย ล่าเช่าอยู่ มันก็เลยแบบ มันแก้ไม่ได้ <laughs> ขอโทษด้วย เพิ่มสินค้าหมายเลขสองลงในตะกร้า ไอ้ตัวนี้เหรอ คืออยากได้สองตัวนี้เหรอ ถ้าเอาสองตัวนี้ไปจะไม่ได้ไอ้พวกนี้นะ ไอ้พวกนี้ต้องไปซื้อเองนะ เพราะว่าไอ้พวกนี้ล่าซื้อมาติดเอง จะได้เป็นอย่างนี้นะ คืออยากได้อันนี้ ถ้าล่าเอานี้มาลงอ่ะ โอเคไหม จะให้ปักตะกร้าตัวนี้ไหม แบบเป็นเซตคู่กันอ่ะ พิกัดที่ไหน พิกัดที่ล่านี่แหละค่ะ เซ็ตกระเป๋าน่ารัก ตัวล่านี่แหละค่ะ เซ็ตกระเป๋าน่า ขอโทษทีเมื่อกี้มีคนโทรเข้า ลองเซตไฟดารามาอู้ล่าไม่ได้ใช้ไฟอะไรเลย ล่าใช้แค่ไฟห้องแล้วก็โทรศัพท์ แต่ว่าไฟห้องล่ามัน อุ้ยทุกคนถามหากระเป๋าใบนี้เหรอ ชอบกันใช่ไหม อ่ะ ถ้า ถ้าจัดเป็นเซตแบบเนี้ย โอเคไหม ถ้าจัดเป็นเซตแบบเนี้ยโอเคไหม อันเนี้ยคือ ไอเนี้ยบำรุงมือนะ เนี่ย มันจะเป็นมิกกี้เมาส์เนี่ย อ่ะให้ดู ตัวนี้ขนาดประมาณสิบห้า ก็นี่ค่ะ เนี่ย มันจะเป็นตัวเจลใสๆแล้วให้ดูอ่ะ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ คือมันใช้ได้เป็นเดือนเลยนะ หลอดหนึ่งอะ ประมาณล่าซื้อมาประมาณร้อยสี่สิบห้า อ่ะ เนี่ยคือทาทุกวันมันจะช่วยเรื่องให้มือนุ่ม อ่ะ มือนุ่มแล้วก็ช่วยบำรุง อ่า ผิวให้แบบไม่ดำไม่ด้านอ่ะ คือล่าทาเช้าเย็นอ่ะ แต่ปกติก็ทามากกว่าเช้าเย็นนะ คือซื้อมามันก็จะเป็นเซตอย่างเงี้ยทุกคน คือมันมาด้วยกันอ่ะ แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยซื้อมาเองนะ ไอ้พวกเนี้ยซื้อมาเอง อยากได้ใช่ไหม ถ้า ถ้าปักเอามาสองสี อีกตัวหนึ่งจะเป็นสี สีฟ้าเป็นกลิ่นมิ้นท์ อันนี้เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ เนี่ย ถ้าเอามาลงสองสีชอบไหมอะ ถ้าซื้อเป็นเซตแบบเนี้ย อ่า เดี๋ยวจะไปหาตัวนี้มาปักให้แล้วกัน รอก่อนนะ คืออยาก อ่า ล่าถามความคิดเห็นหน่อยว่า จะให้ล่าปักแค่ตัวเนี้ยตัวเดียว หรือจะให้ล่าปักสองตัวเนี้ยเป็นเซตคู่กัน ทานข้าวแข่งค่ะทานเรียบร้อยแล้วค่ะ เช็ดกล้องหน่อยล่าแล้วเช็ดแล้วแต่ว่ากล้องไม่ดีขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวล่าจะพยายามแก้กล้องให้ดีที่สุดค่ะ อ่ะล่าถามนะ ถ้าล่าปักตัวเนี้ยตัวเดียวร้อยสี่สิบห้าบาท แต่ถ้าล่าปักตัวเนี้ยสองอันคู่กันอะสองร้อยกว่าบาทโอเคปะอยากได้กระเป๋า <laughs> ขอบคุณค่ะ ทุกคนว่าคนคนอยากได้แค่สีชมพูหรืออยากได้สีอื่นด้วยอะแนะนำปักคู่ปักแยก เอางี้ไหมงั้นเราทำเป็นสองรายการไหม อันนึงเฉพาะอันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวล่าไปเอารสมิ้นท์เข้ามาด้วยดีกว่า เผื่อทุกคนอยากจะได้รสมิ้นท์กับอีกอันนึงจัดเป็นเซตแบบนี้เลย อ่ะ น่ารักดี จัดเป็นเซตแบบเนี้ย แล้วกระเป๋ามันน่ารักมาก อ่ะ มันเท่า มันเท่าฝ่ามือล่าเลยอะ กระเป๋าอะ แล้วมันมีสายตรงเนี้ยด้วยทุกคน น่ารักมากเลยอะ แล้วข้างในคือใส่ของได้เยอะนะ เนี่ย อันเนี้ยล่าก็ใส่เป็นพวกเอกสารทั่วไปอะ แต่ว่าไม่มีเงินหรอกในเนี้ย แล้วแบบ แบบหิ้วอย่างเงี้ย น่ารักนะ ผมหรือไม้กวาดไม้กวาดค่ะ ผมมันแห้งแตกปลายทุกคนบำรุงแล้วมันก็ได้แค่เนี้ย มันต้อง คือด้วยแบบผมล่ามันแห้งแล้วมันแตกปลายอ่ะ เออ มันมันไดทุกวันอ่ะ มันก็คงต้องไปทำสีผมใหม่แล้วแหละ น่าจะต้องตัดอะค่ะ ถ้าล่าตัดประมาณนี้โอเคไหม แล้วก็ทำสีผมใหม่ไปด้วย หน้า เอ่อ ตอนนี้กำลังพักหน้า ยังแบบพยายามบำรุงหน้าอยู่ค่ะ ถ้าใครมีครีมที่ใช้แล้วแบบ เออ หน้ามันดีขึ้นแนะนำล่ามาในแชทได้เลยนะ ลดหุ่นสวยเลย โอเค ได้ค่ะ จะพยายามลดค่ะ อุ้ยทุกคนเราผิดเป้าหมายละ เราจะมาเอาอันนี้กัน เดี๋ยววันนี้เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้จะ flash sale ให้ทุกคนนะ แล้วถ้าใครซื้อสองชิ้นขึ้นไปอ่ะ เอาของแถมได้ไหม น่าเกิดจากอะไร น่าจะเกิดจากการไปกดสิวค่ะ คือกดต่อเนื่องมานานหลายปีค่ะ แล้วก็พอเราเลิกเข้าคลินิกแล้วมันก็เลยเป็นอย่างนี้ด้วย พักหน้า ใช่ใช่ใช่ คือช่วงนี้ก็พยายามแบบ พักจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ออยผสมครีมนวดหมัก หมักผมก่อนสระเหรอ เอ้ย ล่าเคยได้ยินว่าเอาไข่หมักผมอะใช้ดีไหมอะ บำรุงทรีทเมนต์ก่อนทำสีผม ล่า คือตรงเนี้ยล่ามันแห้งแตกปลายมากเลยอะทุกคน เนี่ย ให้ดูสภาพไม่ได้เลย คือมันแล้วมันไดทุกครั้งที่สระผมเสร็จไง ตัดแล้วทำเคราติน ถ้าตัดประมาณนี้โอเคไหม ทำเคราตินครึ่งนึง โอ้โอเค ลองใช้ครีมบ้างค่ะโอเค โอ้ขอโทษด้วยกล้องมันมัวจริงๆค่ะ อ่ะ อันเนี้ยปักแล้วก็ flash sale ให้เรียบร้อยแล้วนะ แต่ถ้าใครซื้อสองชิ้นขึ้นไปเดี๋ยวมีของแถมให้แน่นอนค่ะ ลองเปลี่ยนการแต่งหน้าใส่คอนแทคเลนส์ เออ ล่าจะถามอยู่ว่าคอนแทคเลนส์สายตาเนี่ย ถ้าเราจะสั่งตัดสายตาที่คอนแทคเลนส์เราต้องไปซื้อที่ไหนอะ เพราะว่าข้างเนี้ยมันสามร้อยข้างเนี้ยมันสามร้อยห้าสิบแล้วก็เอียงซ้ายห้าสิบอะ เราต้องไปวัดสายตาก่อนที่จะเอาคอนแทคเลนส์ปะ หืม เดี๋ยวคนทำตามแน่มีกระแสขายของ คืออะไรคะ คือมันแห้งแตกปลายมากเลยทุกคน แห้งมาก แห้งจริงๆนะ แห้งแบบ ยิ่งกว่าหมี่กรอบอะ ใช้แชมพูกับครีมนวดใช้ใช้ค่ะ แว่นท็อปเจริญเขามีใช่ไหม พูดแบรนด์ได้ใช่ไหม ก็คือถ้าล่าอยากได้คอนแทคเลนส์นี่ล่าต้องไปที่แว่นแว่นท็อปเจริญ อันนี้เล็มหลายรอบแล้วนะ แต่ว่ามัน มันกู้ไม่ไหวจริงๆ มันพังหนักมากค่ะ ย้อมสีดำ คือในใจตอนนี้มีสีเทาหม่น อันเนี้ยคือในใจนะมีคาราเมล แล้วก็สีเทาหม่น แล้วก็อยากได้สีขาวไปเลย แต่ว่าขาวขาวเหมือนหนังจีนอะ แว่นท็อปเจริญบอกค่าสายตา โอเคค่ะ เรียงให้ยาวค่อยตัดไป อันนี้เพิ่งตัดไปรอบหนึ่ง หมักเคราตินบ่อยๆ สีอะไรทำให้สวย ทับสีดำ คือล่าไม่เป็นคนที่ไม่ค่อย คือหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้ากับสีดำ เพราะว่าหน้าหนูดุอยู่แล้ว เป็นคนที่เหมือนแค่ไม่ยิ้มก็เหมือนโกรธคนนะคะ แล้วพอเราทำสีดำมันก็จะแบบ อืม ทั้งหัวเลย สีเดิม สีเดิมเป็นสีเนี้ย แล้วมัน แล้วมันทำให้ดูเหมือนแบบ คือหนูเป็นคนเหมือน เนี่ย มันสีไม่เท่ากันแล้วอะ เห็นไหม มันไม่เท่ากัน แล้วตรงนี้คือดำมาแล้วอะ ย้อมสีช็อกโกแลต สีเทา ขอบคุณค่ะ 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 หมักกับน้ำมะพร้าวเหรอ สีแดง เคยย้อมสีแดงแล้วค่ะ อันนี้คือสีแดงแต่ก่อนเป็นสีแดงแล้วก็มันเริ่มจางเริ่มจางลงมาเป็นสีเนี้ย แต่ไม่ใช่แดงเข้มนะ เป็นแดงออกหม่นๆแบบม่วงๆหน่อยอะค่ะ ขอบคุณค่ะ